ไปดูสวนกันค่ะ อ๋อเติมเติมพลังแล้วแม่
แม่ เติมพลังนั่งวันนี้มีลูกค้ามามาเยอะ แล้วก็คุยตั้งแต่เช้า แล้วก็ทำนู่นทำเนี่ย แล้วพอ ยังไม่กินข้าวเย็นนะแต่มันหิวก็เลย
อืม กินขนมปังไปก่อน
อืม
โอ้ ขึ้นสูงขนาดนี้แล้ว
จากที่เราปักค้างกันง่ายๆอ่ะเห็นปะก็จะขึ้นมาตรงเนี้ย
อืม
อันนั้นต้น
อันนี้เขาเรียกเคิน
ต้นบักฮวง
บักฮวง
โอ้ยอย่าไปเหยียบ
มะละกอ
เหยียบไอ้เบี้ยนั่นแม่
โอ้ sorry
โอ้ย ไอ้แสเลย
โอ้ย เจอมันปูมาไก่ห่างเดินเนี่ยคุณตาขับรถมาก็เหยียบเข้าแม่อีก
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่แม่จะดึงไปอยู่ไอ้นี้มะเขือเทศ
โอ้ย
เม็ดมันมานั่นไว้
บอกคุณตากับหนูละคนหนึ่งอุ้ยแม่ดูลีลาวดี
คุณตา อันนี้คุณตา <laughs> วันนี้คุณตามา
ใส่ โอ้ยฮักอีกแล้วบอต้นยังนั่น
<laughs> มาแข่งมะเขือพวง
ฮักคุณตาเฮ็ดฮัก
เออดีสวนเรา
โอ้ยจะแม่นเนาะ
<laughs> อืมถอยรถมาตรงไหน จอมถอย
โอ้ยแม่ตอนนี้ฉันได้กินมะม่วง
ใกล้ละ
อยากกินมะม่วงแล้วอุ้ยนี่ไงลูกนี้ที่เราถ่ายกันมานะ
นี่ไงนี่ไง
อะไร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 
ท่านผู้ชมดูนะคะ
ครั้งก่อนหนูมาถ่ายไว้แล้วตอนนี้โอ้
ท่านผู้ชมโปรดดูนะคะฝีมือแม่หน่อยล้วนๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาตำส้มตำกินแล้วก็ดูดูแบบลูกแบบเยอะ
นี่ นี่อะไร อืม
ลูกแบบเยอะเลยอันนี้ไม่ได้ฉีดยานะจ๊ะไม่ได้ฉีดยาแต่หมากดกขนาด
พืชสวนครัวแล้วก็
พืชสวนครัวต้นมะฮุงต้นมะพริกแม่
นี่แม่ดูแม่ดูอันนี้มะม่วงฟ้าลั่นนี่ลูกนี้อุ้ยตอนไหนจะได้กินอยากกินแล้วอุ้ยดูสองลูกข้างในดูสิไหนดูสิอู้อยากกินแล้วสิจำได้ว่ามีรังมดแถวๆนี้มันไหวแล้วตัวแม่ทางหนึ่ง
ไปเดินลงไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสปริงเกอร์ไว้ก่อน
ฮะ โอ้โหนี่อันนี้ก็ลูกหนึ่ง อืม ดอกมะม่วง ลูกดกอยู่นะคะตอนนี้ แม่วันนี้ไอ้ดำไอ้ดำน้อยอ่ะ มันมาหาที่บ้านด้วย
หมาน้อยเหรอ
เออ นี่อันนี้ก็ต้นมะม่วงมันอีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ก็อร่อย
วันนี้คุณตาคุณยายมาตัดหญ้าไป
อ้าว อดเบิ่งคลิปคุณตาคุณยายอีกแล้ว แม่ลืมถ่ายไว้แม่นบ่
ใช่
นี่สวน โอ้กล้องไม่โฟกัสให้เลย นี่ วิวทิวทัศน์เดิมๆ แต่ว่ามองทีไรก็มีความสุขนะคะ ดวงอาทิตย์ก็ดวงเดิม แต่มองตอนไหนก็สวย ตอนนี้น่าจะเวลาประมาณ ห้าโมง ห้าโมงเย็น ห้าโมงสี่สิบเจ็ดนาที ของวันที่ วันนี้วันที่ สิบหก หรือเปล่า
สิบหก
สิบหก ใช่ไหมคะ
แถวนี้มันจะ คุณตาคุณยายไปธุระกลับมาก็เลยมาเอาเอาหญ้าให้วัว
อ๋อ
มองไปมันก็เลยไม่เขียวใช่ไหม
อืม
เพราะว่ามาที่เรามาถ่ายตรงนี้มันจะเขียว
ใช่
แต่ช่วงนี้มันจะไม่เขียว เนี่ยเห็นไหม
เออ ใช่นี่ไง หนูก็ไหวทำไมมันเป็นโล้นๆ
อันนี้
โอ้ นี่ไงแม่แม่ พอเอาออกแล้ว
มันก็เห็นต้นไม้
สองเมตรแล้วนี่ ใช่ไหม สองเมตรแล้ว
เกินแล้วอ่ะ
สองเมตรแล้ว
อืม
นี่
อันนี้ประเดี๋ยวก็จะประเดี๋ยวหญ้าก็จะขึ้น
ใบใหญ่มาก
อันนี้
กระท่อมน้อยของเรา
คุณตาเอาเอาขี้ขี้วัวมาให้
อืม
เอาไว้ใส่ต้นไม้แล้วก็เอาไว้ใส่ผัก คุณตาคุณยายขนมาให้
อ๋อ นี่ไง
อืมขี้วัว
ขี้วัวนะคะ เป็นปุ๋ยชีวภาพเหรอ
เป็นปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก แม่ปุ๋ยชีวภาพนี่มันคือปุ๋ยอะไร
ปุ๋ยชีวภาพ
คือปุ๋ยอะไรอะแม่ มันทำมาจากอะไร
โอ้ย
ฮะแม่
ฮะ
ปุ๋ยชีวภาพนี่ทำมาจากอะไร
ลองดูดูดู
โอ้ย ดอกอันนี้เริ่มนี่ละ
เดี๋ยวแม่จะโรยไปแถวนี้
อ๋อ ให้มันเกิดใช่ไหม
ดอกดาวเรือง
ดาวเรือง อยากปลูกทานตะวันอ่ะแม่
อืม
ทานตะวันแม่ อยากปลูกทานตะวัน
เห็นไหม
ที่มันกินได้
แป๊บที
นี่แตกยอด
อันนั้นนานเฉาเว่ยไปดู
น้าเช้าเว้ย
เออมันแก้เบาหวานแก้ความดัน
ได้ อ๋อนี่ไงที่เราดูมาหลายๆคลิปนะคะแล้วเดี๋ยวพาไปดูดอกนี่ก่อนนี่ไงหนานเฉาเว่ย หนานเฉาเว่ย เริ่มเหี่ยวแล้ว ไม่เป็นไรยังสวยอยู่ นะคะ โอ้นี่ไงพอมาดูกันตั้งแต่วันนู้น
ไม่ใช่คนละต้น
หลายอาทิตย์ก็ต้นเดียวกันไม่ได้เหรอ
คนละต้นแม่ค่ะ อันนี้ต้นหนึ่งต้นนั้นมันออกออกวีวีแล้วอันนี้มันต้น
อืมโอ้ยแม่
อืม
จะได้กินอะตัวนี้
อืมใกล้แล้ว
ลำ แต่ว่าอันนี้ยังไม่มีเม็ด ยังไม่มีเม็ดอ่อนๆอยู่เลย อันนี้อะไรคะแม่
ต้นสัก
สัก นี่แตกใบอ่อน แคนา
ต้นแค ต้นดอกแค
แคนาหรือเปล่า
ไม่ใช่แคนาเป็นต้นๆนะลูก
ฮะ มันต่างกันยังไง
อันนั้นเป็นแคที่เราอันนั้นต้นแคที่อยู่ปั๊มไหมลูก
อ๋อ
อันนั้นยางนา
แค หนูบอกว่าแคนา
อันนี้ดู นี่ไง
อันนั้นไม่ใช่ต้นแคนาเหรอ
ไม่อันนั้นดอกต้นแคเฉยแคที่เอาไปแกงส้มอ่ะ
อ่า แล้วแคนามันเป็นยังไง
แคนานี่ไงก็คือต้นนี้ ต้นที่อยู่ปั๊มอ่ะลูกที่เป็นดอกขาวๆอ่ะ
เหรอ
นี่ นี่ต้นสัก
อืม
ที่ที่มาอาทิตย์ที่แล้วอ่ะปอง
โอ้
ที่อาทิตย์ที่แล้วที่มันหัวโล้นๆอ่ะ
โห
เนี่ยต้นหัวโล้นอ่ะ มันโดนฝนอ่ะสองอาทิตย์ที่แล้ว
อืมโอ้ใหญ่มาก ดูสิ
อืม
นี่มือหนู
นี่
แม่เอามือวัดดิแม่
ไม่วัดอ่ะ
แม่วัดมือ
มือแม่ใหญ่มือแม่ดำ
เอามือ
<laughs> เล็บเล็บแม่ดำ
นี่แม่
<laughs> อายเขา
นี
ปอง่ดู
หืม
ความร้ายกาจของแม่
บูย
เฮ้ยสุดยอดไหม
เลยแต่มันยังไม่มีเม็ดเลยอ่ะ
ไม่ยังยังมันยังยังสักมันยังไม่น่ะ
ยังอ่อนๆอยู่
บอกน้ำขิงน้ำขิงดูนะ
นี
เนี่ย่ที่น้ำขิง มาช่วยป้าปลูกอ่ะ
มันกินเบิร์ดหรอบ่ขนมขิง
ไม่ยังเนี่ยแถวนี้เป็นน้ำขิงปลูกแถวนี้เป็นแม่ปลูก
อ๋อนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงให้เรามาดูครั้งก่อน
ครั้งก่อน
นี่ฟรีแล้ว
เนี่ยได้ยินเสียงกบเสียงเขียดไหมตอนเย็นๆน่ะ
นี่คือ
อ๊อบแอ๊บอ๊อบแอ๊บ
มีสอบประกอบพร้อม <laughs>
ใช่ เสียงธรรมชาติเสียงกบเสียงเขียดร้อง ตอนเย็นๆบรรยากาศจะดี เอฟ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  ว้าวว้าว
โอ้มีแต่ฝักใหญ่ๆ ฝักเท่ามือ ฝักใหญ่มาก
แม่ไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยา
แล้วเนื้อมันจะหวาน
ใช่
เห็นไหม ไม่ป่องไม่ได้ลงมากี่อาทิตย์ละ
อืม ก็ไม่ถึงอาทิตย์นะ สามสี่วันเอง
ถึงเหรอมากกว่านั้นหรือเปล่า
ถึงน้อยมากกว่านั้น ลงมาอยู่
ป่องว่ามันเปลี่ยนแปลงไหมอ่ะ
ก็หลายต้นก็นี่ ใบใหญ่ขึ้นเยอะเลย
อืม
นี่โอ้ย สี่ต้นแม่
อืม
กล้วยมีปีสี่ต้น นี่
เสียงเขียดเริ่มร้องแล้ว
เอาต้นนี้คือบ่มีปีแม่
ไหน เอามันหักไปแล้วไงที่เราตัดออกแล้วไงมันเริ่มเหลืองแล้วเนี่ย
อ๋อ
เอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอันนั้นมา หวีน้อยๆน้อยๆเริ่มเหลืองแล้ว
<laughs> อยาก อยากกินนั่นอ่ะกล้วยหอม อยากกินกล้วยหอม แม่ทำไมเราไม่ปลูกกล้วยหอม
มันไม่ใช่เอาทองเอาลงมาอยู่ปะ
กล้วยหอมแบบหวีใหญ่
แถวนี้มันจะแถวนี้มันจะแห้งๆหน่อยมันเหมือนกับว่าตรงนี้มันสูง
ๆอือฮะ
พอหน้าฝนแถวนี้มันจะดีนะมันมันสิบ่หึ่มเนาะ แม่ก็เลยเอา
เอามะละกอ
เอามะละกอมาปลูก แต่ว่าหน้าแล้งแถวนี้มันก็จะเหมือนมันแห้งๆ เพราะว่าพอหน้าฝนเนี่ยแถวนี้แม่ว่ามันจะดีแม่ก็เลยลงมะละกอไป เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> หน้าฝนแม่จะมาอัปเดตต้นมะละกอเพราะว่าแม่ แม่ปลูกประมาณกี่ต้นอ่ะประมาณสามสิบสี่สิบต้นอ่ะ
โอ้
มะละกอ
มะละกอจิ๋วต้นเท่านี้นะคะ ประมาณอุ้ยประมาณ
อันนี้อันนี้มันเพิ่งเพิ่งลงไปอาทิตย์กว่าๆที่ที่ที่ป่องมาถ่ายตอนนั้นน่ะ
เอ้ย
มันก็ยังยังต้นเล็กอยู่
สักประมาณสามนิ้วหรือเปล่า
นั่นนะ มันยังมันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวพอ
อันนี้ประมาณห้านิ้ว
พอเดี๋ยวอาทิตย์ เดี๋ยวพอมันหน้าฝนน่ะแถวนี้มันจะ ไม่ไม่ไม่อันนั้นมาก
อือฮึ
มันโบหึ่มอ่ะนะแถวเนี่ย
ฮะ
แม่ก็เลยว่าปลูก
น้ำจะไม่ขังมาก
เออน้ำมันบ่ขังเฮาก็ระบายลงลงลงทงหน้าเฮาแม่ว่ามันสิได้กินอยู่แม่ก็เลยเลือกเอาต้นมะฮุ่งมาลงแถวเนี่ย
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเฮาปลูกแถวแถวแถวน่ะ น้ำมันจะหึ่มแม่ย่านมันตายย่านมันบ่ได้กิน
หมายถึงตรงนู
ตรงนู้นต้รงที่เราเดินมาน่ะ
น ตรงนู้นนะคะ
อ่า แต่แต่ว่าแม่ก็เลยเลือกแถวนี้ เดี๋ยวพอมัน ไอ้ข้าวโพดที่แม่เหน็บไว้คราวที่แล้วอ่ะ ที่ป่องถ่ายไปอ่ะ
อือฮึ
ที่อีกรุ่นหนึ่งเนาะ รุ่นนี้มันจะได้กินจนช่วงสงกรานต์อ่ะ
สงกรานต์
ข้าวโพดอ่ะ พี่น้องมากก็ได้กินพอดี <coughs> ข้าวโพดรุ่นนี้นะ เห็นไหม ต้นมะละกอที่แม่ลงมาคราวที่แล้วอ่ะ
โอ้
ในมะละกอ
น้องเข้านี้แล้ว
อ่า แม่ปลูกไว้ประมาณสามสิบสี่สิบต้นนะมะละกอ เดี๋ยวอันพี่น้องมากก็จะได้เอาบักฮวงฝาก บักฮวงก็ข้าวโพดฝาก
<laughs> ให้มันติดเถาะ
<laughs>
<laughs> บ่ติดจักเทื่อปลูกอยู่ข้างเทิง
ขี้โม่ร้ายวะ
ปลูกอยู่ข้างเทิงบ่ บ่ติดจักเทื่อ
อ่า
เออ โอ้ แม่ดูมันแตกใบอ่อน
อืม
แล้วเป็นต้นกล้วย
เนี่ยเห็นไหม มันเริ่ม เริ่มมองเขียวๆขึ้นหรือยังอ่ะ
อืม
เห็นไหม เริ่มเขียวๆขึ้นไปแล้ว
นี่ต้นอะไรแม่
ต้นแดง
อ๋อ ต้นแดง เบิ่งสว่างสว่างขึ้นหลายเนาะ
อืม มันก็
แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ไม่ใช่ มันหน้าแล้ง เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
แต่ต้นกล้วยนี่ใหญ่เอาใหญ่เอา
เออ ไปลูกไปขึ้นไป
เบิ่งดูน้ำก่อน โอ้ อืม นี่น่าจะลึกอยู่ นี่มาจากนู่นนะคะ ต้นน้ำ น่าจะไกลอยู่ ไปจนสุดนู่นเลย ปะ
เดินยืดเส้นยืดสาย เพราะว่าแม่ลงตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าก็รดน้ำต้นไม้ ก็เอาขี้วัวมาใส่ข้าวโพดกับมะละกอเป็นบางส่วน เพราะว่ามันไม่ได้ปลูกพร้อมกันน่ะ
ค่ะ
แม่ก็ปลูกอย่างมะละกอไม่ได้แบบปลูกวันเดียวแบบยี่สิบสามสิบต้น
อือฮึ
ปลูกวันละห้าต้นสิบต้น
อือฮึ
เพราะว่าไอ้เพาะกล้าเองอ่ะ มะละกอแม่ก็เพาะกล้าเอง ก็เอาพันธุ์มาจากของยายออนเนาะ ยายเขาให้มาแม่ก็เอามามาหยอดถุงดำ แล้วก็ <coughs> แบ่ง แบ่ง แบ่งคนที่มาเยี่ยมอ่ะ
อืม
เขาอยากได้ เพราะแม่แม่เพาะไว้เยอะแม่ก็แบ่งไป
อือฮึ
ห้าต้นสิบต้น ส่วนของเราเราก็ <coughs> เอามาปลูกลงไว้แถวนี้ ที่ใกล้ๆที่มองไม่นั่นน่ะ เดี๋ยวแม่ว่าต่อไปอ่ะ คราวหน้าอีกไม่ใช่คราวหน้า เร็วๆนี้นะ คราวหน้าอีกนานเลยแหละ มันถึงจะเขียวเห็นต้น
อือฮึ
ข้าวโพดเนาะต้นข้าวโพดแล้วก็
ข้าวโพด มะละกอ
มะละกอที่แม่ปลูกไว้แล้วก็มีจะมีแซม อ่าแต่
หญ้า
ไม่ใช่ลูกอะไร
ไม่ปลูกอะไรอ๋อถั่วฝักยาว
อ่ะถั่วฝักยาว บักถั่วอุ้มบักถั่วเปียก็บักถั่วฟักยาวอ่ะ
อ๋อ
แม่ปลูกสลับไปตอนนี้มันยังไม่เห็นนะเพราะว่าเพิ่งปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์
อ่าฮะ
ก็ปลูกสลับสลับกันไป ปลูกพอได้กินอ่ะไม่ได้ปลูกเยอะ
อือฮึ
เนาะก็
ค่ะ
แต่ต้นพริกก็ปลูกไว้ข้างบนพอได้เก็บกิน ตอนเช้าๆหรือทำกับข้าวเราไม่ได้ซื้อพริกก็แพงแต่ว่าถ้าถ้าเราปลูกเยอะคนก็ปลูกเยอะเหมือนกัน
อือฮึ โอเค อือฮึ
มันก็บ่พอสิได้ขายดอกนะแต่เขาปลูกกินบ่ได้ซื้อกะมันแม่ก็ว่ามันโอเคเนาะกี่นาทีแล้วคะ
ค่ะ สิบห้าแล้ว
โอเค งั้นเจอกันใหม่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยกับน้องแมงป่องด้วยนะคะส่วนคุณยาย
โอเค
วันนี้คุณยายมามาแป๊บเดียว มาช่วงแดดๆก็เลยไม่ได้ถ่ายคุณยาย
อือฮึ
เอาไว้โอกาสหน้านะคะ
โอเค อย่าลืม
อย่าลืมกด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หน่อยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไลค์ แชร์ โอเคสวัสดีค่ะ